จริงจริงอ่ะอะไรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะถึงนี่ ชอบใจใหญ่เลย
โอ้ย
ยา ชอบใจใหญ่เลยคุณยายอ่ะดิ้งดิ้งดิ้งอ่ะดิ้งดิ้งดิ้งอ่ะสายเอวสายเอว
อุ้ยเก่งจังคุณยาย ลุกเองได้ด้วย คุณยายทำทุกเช้าเหรอคะแบบนี้
ยายเธอละไงเองแก
อ๋อจะไง
จ้าอ่ะเธอทำไมเลือกเจืองยังนะยายเธอนะอ่ะ
ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ทำให้ดูอีก น่ายังแข็งแรงอยู่เห็นไหม
อายุ 94 ปีนะคะ ทุกเช้าคุณยายจะทำแบบนี้ออกกำลังกาย
นี่
คุณร้องไห้เลย
ตอนตื่นนอนนะคะ
คุณเลิกเหรอเธอร้องไห้
เก่งมากๆคุณยาย
นั่นแหละเราจะไอ้ยา
เจ้าเลิก
จำได้ นะ ถ้าก่อน ตื่นนอนนี่โอ้เก่งมาก
เธอใจ
อารมณ์ดี จริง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 อ่ะจริงจริงจริงจ้า
อายุมาคนเดียว
เธออ่ะเธอ ตอนแรกเต้นสิไม่ไหวเลยนะแต่
โอ้ยมันสอบเรียนจะเข้าบ้านหนู
อร่อยอร่อยไหนดูฟันซิมีฟันไหมเนี่ย กันยายอร่อย
ชอบทานอะไรคะ
เขากินกล้วย เขากิน ข้าวกิน แกงไก่ อร่อย
อร่อย ชอบอะไรอีก ยายชอบไอ้ตี
แค่นั้นแหละ
ชอบไอ้เฮ้ย
พวกเราให้
โจมชอบไอ้เต้นล่ะ
เออก็คือชอบอยู่ทุกวัน
ส่วนใหญ่คุณยายตื่นเช้ามาก็คือทานกล้วยเลยใช่ไหมคะ
ออก ใช่ออกกำลังกายก่อน
แล้วก็ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายออกกำลังกายอันดับแรกแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะกินกล้วยกับโอวัลติน
ทุกเช้า
ทุกเช้าก่อน
เช้าเขาออกมาหลัก
อาหารนะ นี่นี่นี่
อะไร
ไอ้ยอันนี้
พอได้ทำงานแล้วมีความสุข
พอได้ทำงาน เห็นไก่อ้ายยะอ้ายอ้ายยะจะจริงจริงจริงเจลาโมทิมอะไรแม่ตั้มนะแปลเฮ้ยนี่แบบแต่นี่นี่นี่คนแปลเกตแต่นี่นี่แปลเกตแต่ที่กุ้ยนี่ จ้าดูหน่อยนะนี่กานี่คนเก่งนี่ก็อย่างนั้น ยายน่ะขยันไม่ให้มาก็มาทุกวันเลยอยากมาปลูกแตงโมไว้ให้ลูกหลานกินแล้วก็จะมา ทำอย่างนี้แหละทุกผักกินกล้วย พวก ของธรรมชาตินะไม่มัน อะไรหลายหญิงเป็นผักนี่แหละเนี่ยพวกอะไรนะหัวปี
กินแต่พักนี่
เนี่ยพวกผักที่เขาปลูกไว้ก็กินแต่ตอนนี้ไม่มีฟัน กินไม่ค่อยได้ <laughs> ต้องต้มผักเปื่อยๆจิ้มน้ำพริกนะคุณยายอร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อย <laughs> อร่อยอร่อยคุณยายจะ นี่ อยู่กับลูกหลานนานๆนะคะ ยี่อารมณ์ดีมาก
โอ้มึงจะถ่ายตังอมให้นอนนี่
แม่ตอนนู้น
ใช่
เออเนาะ
ก็อย่างนี้เคยจะแม่เต้นนี่ฮูลาฮุกไงหนอนะ
มือนี่หน้ากินเตนหน้าโฮล
ช่วยเจ๊เหรอ
หน้ากินต้นเออ ไม่อยากกอด เออจะหบลูกอมหนู
เต้ที่คิดไอ้เจ้านาเกียวไอ้ยายคำลูกอมเมื่อกี้
เออ แกมันไปถือ
เออเกียวไอ้ยาวดูดิ
อะไรมันจะยุ่งไอ้หนอจับเลยหอยเรื่องอะไรเนาะ
นากินลีโฮลฮุบเอง
พวกเราหกอยู่ดอยใบจุกตรงนั้น
โน
โอ้ยไรโน่
อ๋อ
เอ้ยนี่ให้คลังสั่งเรื่องไง
อายุเราง่าย
<laughs> สั่งทุกวันเลยบอกทุกวัน
เขาบอกเรื่องยุกก็คลาย ยุกก็คลาย
แล้วตอนกลาง
ก็อ้อยบัง
ค่ำมาก็ ปิดประตู ให้ข้าวหมูหุงข้าวแกจะบอกเตือนตลอด
แล้วก็เมื่อเช้าน้องสาวมาเหรอคะ
เมื่อเช้าน้องสาวมาหา
ความจำใครดีกว่ากันคะ
ยาย
ยายความจำดีกว่า น้องสาวนี่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
87เนาะยายพลัน87
เลยลาบ่สึกอ่ะ
87แล้วแหละเตะ
แต่จำใครไม่ได้แล้ว
จำเหมือนกับแบบลืม
ลืมหมดแล้ว
เมื่อเช้าน้าถามหนูบอ
อัลไซเมอร์
ลาไปหมดเลย
กว่า น้ามีพี่น้องกี่คน ไม่รู้ เขาบอกว่า
แต่ยายเพลนี่จำได้อยู่
จำได้แค่ยาย
จำได้แค่ยาย
แต่ทีนี้ยายพอถามบอกว่าแม่มีพี่น้องกี่คนแกเล่าหมดเลยแม่ บางคนแม่ก็ราละ
ร้อนให้
เมื่อประมาณนี้อาราละ
ก็ แม่ ลานข้าม
งับประมาณเฮ้ย
รำเนี่ย
งับอ่ะเฮ้ย
ก็เลยเรื่องข้าม ลานชด
แสดงสัตว์ประมาณเนี้ยเหลือกี่คนตอนนี้
ตอนที่ยัง
โอ้เหลือ2 คนตอนนี้
คุณยายนี่คือเป็นพี่สาวคนโต
เป็นพี่สาว
ไหมคะ
รอง
รองคนโต มีพี่น้องกี่
แม่
ร้องเท่มันร้องเท่ผู้
คนคะ
นะ
แม่
แม่เป็นคนที่
แม่ คนที่สอง
สอง
มีกี่คนคะ
รองจากลุง
มีกี่คน
5 คน5 คน
ห้า
แม่ก็บางคนปรำเนี่ยไอ้ตา
ต้องประมวยเลยเนาะ
หก
มา เอาเกรง จด ลานข้าม แม่ นั่นกำลังเหมือนกันนะ
ห้าคน
5 คนเสียไปแล้ว
เสียไปสาม
เสีย 3
โอ้ยพลานหนูพลิกเลยนะ
เอ้ยลืมยายพลานบอก
มี6
มีหกเหลือสอง
องเกรง องสดแม่ เจอตะคาน ยายพลานนี่จอยปรำ
ถูกแล้ว จำได้แม่น <laughs> จำแม่นมากนะ
ก็คือยังจำได้อยู่
จำได้
จำได้ จำมาตั้ง
จำได้หมดเลย
แต่เราทำไงเราจะเปลี่ยนละยายพลานนะ
ทุกวันนี้เหลือสองคน แต่เมื่อเช้าน้องสาวเข้ามา รู้จักหมดเลย แต่ยายพลานไม่ค่อยรู้เรื่องเลยจำได้แค่สองคน
จำได้ต้องพ่อต้องแม
จำได้ทั้งพ่อทั้งแม่
่ ต้องยายต้องตาหมด
น่ะจำได้หมดเลย
ลูกหลานจำ
แม่ชื่ออะไรยาย
แม่
ได้หมด
แม่ชื่ออะไร
แม่ใช่ไหมแม่ใช่ไหม
ฮะ มองยายเพชร
เต
นะโอ้
แม่
มองยายเชษตาสิ้น
แม่ยาย ก็ แม่ก็แม่เนาะ
อะไรก็ไม่
แม่ตะวันใช่ไหม
ยายเที่ยงตาคลาย
โอ้จำได้หมดเลย
จำได้หมดอ่ะแล้ว
จำบ้านอ๋อ
จำได้
ยายชื่ออะไร
แม่ใช่ไหม
จำนะ
แม่ฮะ
แม่สมกเล็ก
นามสกุล
นามสกุลดอนหอม
นามสกุลเก่าอันนี้นามสกุลเก่า แต่ตอนนี้เป็นนามสกุลสุนทรงาม จ้ะ <laughs> เอ้ต้องจำลำดวนหอมบ้านเนาะ ลำดวนหอมคือของแม่ไงของ
ยายทวดนอนกี่ทุ่มคะเนี่ย
นอน3 ทุ่ม
นอน3 ทุ่ม ตื่นกี่โมงคะ
ข้าว2 ทุ่มก็กินข้าว
2 ทุ่มกินข้าว
กินข้าวอิ่มก็อาบน้ำนอน2-3 ทุ่ม เข้าใจแล้ว
ตื่นเช้ากี่โมง ตื่นกี่โมงตอนเช้า
เช้าก็ยังไม่ทันกิน
ตอนเช้าตื่นกี่โมง
นอนกินจน บางทีทุ่มหนึ่ง
บางที <laughs>
1 ทุ่ม
1 ทุ่มกินข้าว
กินข้าว 2 ทุ่ม
นอนหลับ
นอน อาบน้ำนอน
อุ้ยลมมาแล้วลมมาแล้ว แล้วตื่นกี่โมง ตื่นเช้าไหม
ตื่นเช้าก็ต้อง อะไร 6 1 1 2 3 4 5 6
ตื่น6 โมงเช้า
6 2 6